น่ะ
อ่าถ้าพูดถึงเรื่องนี้มัน ถ้าพูดย้อนแล้วกลับมาที่ตัวเราเองหรือว่าเพื่อนๆที่
เออ
ที่อายุประมาณนี้แล้วครับตอนเนี้ยก็จะมองถึงแบบเลเวลของการเกษียณว่าเกษียณแล้วฉันควรจะต้องมีเงินเท่าไหร่
ทำยังไง เออ
ถ้าฉันเกิดป่วยขึ้นมาเป็นโรคร้ายแรง
ยังไง
ต้องมีเงินเท่าไหร่วะเงินเก็บสามล้านสี่ล้านห้าล้านไหวไหมสมมุติว่าเกิดเกิดโรคอะไรเหล่านั้น
ใช่ ใช่ตัวจุ้ยเองยังคิดเลยเราเราเป็นคนอยู่ในประเทศเนี้ยเราไม่มีแบบเราไม่ได้มีแผนเกษียณแบบที่รัฐเขาช่วยเราออมมาเรื่อยๆซึ่งประเทศในแถบสแกนดิเนเวียเนี่ยหรือในนอร์ดิกเองอ่ะเขาจ่ายเยอะก็จริงแต่ว่ามัน
อืม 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 อืม
ตอนคุณเกษียณอ่ะคุณก็มีเงินที่มาหล่อเลี้ยงชีวิตคุณ
อืม อืมอืม
ได้ไง คุณก็คุณก็รู้สึกว่าเออโอเคฉันไม่ได้ต้องกังวลมากคือคำถามการเกษียณของคนฟินแลนด์แบบแม่ฟินแลนด์แม่
อืม
host mom ที่เป็นฟินแลนด์ของจุ๋ยอะเกษียณแล้วจุยไม่เห็นเขากังวลอะไรเลยอะเขาก็แบบ ฉันแค่กังวลว่าฉันจะไม่ค่อยยุ่งเหมือนเมื่อก่อน แล้ว
มา
แล้ว
มาไทยมาแม่แม่จ๋า
แม่ แม่ เออแล้ววันดีคืนดีก็ถักเสื้อถักเสื้อไหมพรมอะเป็นเสื้อมาให้เป็นของขวัญคือแบบมีเวลาบอกชีวิตมีเวลาชีวิตแบบอ่านหนังสือถักเสื้อไหมพรมให้ลูกสาว
ชี อืม
เออซึ่งใส่ในเมืองไทยไม่ได้แต่อยากถักให้ <laughs> ใส่ไม่ได้
ทีนี้ผมอยากรู้ว่าเด็กที่เข้าไปเรียนในระบบการศึกษาของเขา เขาเรียกอะไรนะชั่วโมงในการเรียนเขาใช้
เออแบบน้อยมากคือสมมุติต่อปีต่อปีอ่ะเมืองไทยเมืองไทยประมาณพันสองของเขาแปดร้อย
จริงเหรอ พันสองหรือพันสองชั่วโมง
พันสองร้อยชั่วโมงต่อปี
ต่อปีของเขานั่นแหละแปดร้อย
แปดร้อยคือจริงๆพันสองก็ต้องเป็นตัวเลขไม่จริงใครๆเรียนฟรีไม่มีจริงอ่ะ
ครับผม
เออ เออพันสองมันก็จะบวกบวกเพราะเมืองไทยชอบใส่คาบศูนย์คาบศูนย์คือคาบก่อนแปดโมง
อ่าฮะ
หรือคาบเรียนหลังเลิกเรียนมันก็จะบวกบวกไปถึงพันหกได้ในบางโรงเรียนที่เขาต้องติว
อืม อืม และการวัดเขาเรียกนะความสำเร็จหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันพันสองกับแปดร้อยมันมีความแตกต่างยังไงไหมฮะ
วัด แตกต่างมาก เพราะว่าทุกคนจะสงสัยว่าอีฟินแลนด์มันใช้ แปดร้อยอะแต่มันก็สามารถเอ่ออยู่บนข้อสอบ คือสมมติเอาเอาพีซ่าที่เป็น test นานาชาติมา test เด็กเนี่ย กลายเป็นว่าตอนนี้ฟินแลนด์ไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งนะคะ ต้องยอมรับว่า e-test PISA เนี่ยอันดับต้นๆเนี่ยไม่ใช่ฟินแลนด์อีกต่อไปแล้วแต่เขาก็ยังอยู่ในแบบ
อือฮึ
top สิบเนาะ ในขณะที่ของเราอะแย่ลงเรื่อยๆ เราจะเป็นกราฟแบบระฆังคว่ำแบนๆอะลงลงเงี้ยเงี้ยเงี้ยลง
อืม
ลงเราพีซ่ามันแปลว่าอะไร อันเนี้ยคือสิ่งที่แบบอยากบอกทุกคนเวลาดูพีซ่าพีซ่ามันวัดเด็กอายุสิบห้า
อือฮึ
มันวัดทักษะสามวิชา
ครับ
ก็คือทักษะด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ คิดคำนวณ และวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นทักษะคิดหมดเลย แล้วมันมีเกรดหนึ่งถึงหก ถ้าคุณได้ต่ำกว่าสองแปลว่าคุณไม่พร้อมใช้ชีวิต ก็คือคุณไม่มีทักษะพื้นฐานที่จะไปใช้ชีวิตได้
อืม
คุณไม่มีทักษะการอ่าน คุณใช้ชีวิตต่อยังไง
อืม
คุณก็อ่านโจทย์อะไรไม่ได้ คุณอ่านประกาศไม่เข้าใจ คุณตีความอะไรไม่ได้
อืม
คือมันเป็นทักษะที่คุณเอาไว้ใช้ต่อยอดในชีวิต
อืม
ถ้าคุณมีมันน้อยชีวิตคุณจะลำบาก แล้วกองที่แบบเด็กประเทศเราได้อะมันไปกองอยู่ที่หนึ่งกับสองซึ่งน่ากลัวมาก
โอ้
ซึ่งเนี่ยมันบอกเลยว่า หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงอ่ะ มันไม่เกิดประสิทธิภาพ
ล้มเหลว
ถ้าคุณไม่สามารถทำให้มันเกิดคุณภาพได้ในจำนวนชั่วโมงเรียนอ่ะ ให้คุณอัดจำนวนชั่วโมงเข้าไปเท่าไหร่อ่ะ มันก็ไม่เกิดประโยชน์
คือครูไทยก็ทำเต็มที่แล้วนะผมผมผมรู้สึกว่า
ใช่
แม่ผมมาเป็นครูอะก็คือนอกจากทำงานครูแล้วก็ยังต้องทำงานอะไร
เอกสาร ใช่ไหมเอกสาร
อ่า
เอ่อ บางครูบางคนต้องเป็นภารโรงด้วย เพราะไม่มีภารโรงที่โรงเรียน
อ่าต้องไปเฝ้าวัน
เฝ้า อยู่เวร
วันเสาร์อาทิตย์อ่า
ใช่ ไปอยู่เวร ทีเนี้ยไองานเนี้ยมันเคยมีคนประเมินว่าสมมติว่า สองร้อย วันที่ครูต้องทำงานในหนึ่งปี แบบทำงานอยู่กับเด็กนะ
อืม
มี แปดสิบสี่ วันแล้วที่ทำงานอื่น ก็เลยแบบเอ๊ะ เราจะเอาคุณภาพไปไว้ตรงไหนนะ เพราะเขาไม่ได้ทำงานสอนไง
อืม
สอนหนังสือมันต้องเตรียมนะ คุณแม่เตรียมสอนเยอะไหมล่ะ ที่เราเห็นน่ะ คือมันเป็นงานที่ไม่ใช่ว่าคุณจะอยู่ดีๆไปสอนได้อะ
ผมไม่รู้หรอกนะว่าระบบการศึกษามันมันมีความสำคัญยังไง คืออันนี้พูดแบบคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาเลยนะแต่เราอะรู้สึกว่าปัจจุบันผมผมทำบริษัท
เออ
ผมรับคนเข้ามาทำงานอะ
อืม
ผมไม่ดูเกรดแล้วอะผมดูการทำงาน
เออ ดูทักษะ
ดูทักษะเพราะนั้นมันกลายเป็นว่าเกรดที่เราวัดกันมา สี่ เอ อ่า C หรือว่าเกรด
เออ
A บวกเกรด B อะไรอะสุดท้ายแล้ว บริษัทที่เป็นบริษัทอย่างพวกเราที่กำเนิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายอ่ะก็เริ่มจะไม่ได้มองการวัดผลแบบที่ไทยวัดแล้ว เพราะว่าสุดท้ายเราเคยเห็นคนจากเกรดแล้วก็ทำงานไม่ได้จริงๆก็มีเยอะแยะ
ใช่ ใช่นี่เป็นปัญหามากๆในตลาดแรงงานนะคะเพราะว่าในระบบโรงเรียนตอนนี้มันมีปัญหาเรื่อง
อืมฮึ
ตัวเลขของเกรดที่ไม่ได้ตรงกับสมรรถนะหรือทักษะของเด็กจริงๆ ด้วยสองเหตุผล
อืม
เหตุผลแรกก็คือ เราไม่ได้เวลาเราสอบเขาเราไม่ได้วัดทักษะ เราวัดว่าเขาท่องได้
อืม
เยอะขนาดไหน
อืม
กับ สองกระบวนการเรียนรู้อะมันไม่เคยเป็นเรื่องของทักษะ
อืม
เลย แล้วทีเนี้ยด้วยระบบตอนเนี้ยเขาเอาเกรดเด็กไปพันกับการประเมินโรงเรียน นั่นหมายความว่าเขาไม่อยากให้มีศูนย์ เขาไม่อยากให้มีเกรดหนึ่งเกรดศูนย์
อืม
มันก็เกิดการว่าอ่ะงั้นก็ให้เกรด คือคุณครูก็ต้องให้เกรดแบบที่ไม่หนึ่งไม่ศูนย์ทั้งที่เด็กจริงๆอ่ะอาจจะไม่ผ่าน มันก็กลายเป็นว่าตัวอักษรที่คุณเห็นมันอาจจะไม่ได้สะท้อนความสามารถจริงๆของเด็กคนนั้น
ถ้าในฟินแลนด์ถ้าเด็กที่เขา ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเขาไม่สามารถ อ่าวัดเกรดได้อย่างสวยงามอย่างเงี้ยเขาเขาเขามีวิธีการในการ
เขาเขามีที่ทางคือหนึ่งเขามีที่ทางไปแน่ๆ เอาประถมก่อนเนาะประถมเราเนี่ยวัดเป็นเกรดประถมที่ฟินแลนด์ครูจะเขียนอธิบายว่าทำอะไรได้บ้าง
ครับ อ๋อ
จริงๆก็มีมีมีเกรดด้วยบ้างแหละ แต่ว่าหลักๆ คือจะเป็นการ descriptive คือบรรยายว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้พอโตขึ้นเนี่ยก็จะมีเกรดอย่างอย่างยุคจุ้ยเนี่ยเออมันก็จะมีแบบหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยคือเกรดมันจะไม่เหมือนบ้านเรา
ครับ
ถามว่า แล้วถ้าสมมุติว่าทักษะเขาไม่ได้เขาจะไปไหนได้ มันก็ไม่จำเป็นต้องเรียนสายสามัญตลอดไป
อือ ๆ ๆ
มันก็ไปเรียนฝั่งอาชีวะ
ครับ
คุณถนัดทำมือเหรอ คุณก็ไปเรียนที่เป็นทักษะไปเลย
อืม
แล้วก็ไปเรียนสิ่งนั้น สมมุติว่าสามัญกับอาชีวะมันถูกแยกเป็นสองสายแบบนี้ คุณเลือกพอเอ่อ จบมปลายไปคุณจะเลือกสายอาชีวะ มันก็มีมหาวิทยาลัยที่เป็นอาชีวะและเป็นระดับมหาวิทยาลัย เหมือนกับมหาวิทยาลัยสามัญ
อือฮึ
ศักดิ์และสิทธิ์มันเท่ากัน เมืองไทยยังมีปัญหานี้อยู่ว่าศักดิ์และสิทธิ์ของความเป็นอาชีวะและสามัญไม่เท่ากัน
อืม อืม
แต่ของเขาอะมันเท่ากัน
อืม
เท่ากันไม่พอ คุณป๊อปเรียนเรียนอาชีวะอยู่ดีๆ แล้ววันหนึ่งดวงตาเห็นธรรม ฉันชอบวิจัยว่ะ
อา <chuckles>
เออฉันชอบว่ะ คุณก็กลับมาเรียนได้ มัน transfer
อ๋อ
หน่วยกิตกันได้ คุณอาจจะมาเรียนบางอย่างที่เป็นสายวิจัยเพิ่ม ดังนั้นทางเลือกอ่ะ มันมีแบบมัน flexible มาก แล้วมันก็พาคุณไปได้ในที่หลากหลายมาก กับอีกอันนึงก็คือ เด็กได้รับการสนับสนุนตลอด แปลว่าอะไร แปลว่าเขาเชื่อว่าเด็กทุกคน จะต้องได้รับการสนับสนุนอะไรบางอย่างเสมอ คุณไม่มีทางเกิดมาสมบูรณ์พร้อม
อ้อ
ดังนั้นการแบบสอนเสริมนิดๆหน่อยๆ มีครูที่เป็นครูการศึกษาพิเศษมาช่วยคุณ ถ้ามีบางอย่างที่คุณแบบทำไม่ได้ หรือคุณอาจจะต้องไปเรียนอะไรบางอย่างเสริมที่ไม่ใช่ติวนะ แบบเสริมช่วยคุณให้ให้อยู่ใน standard อะเป็นเรื่องปกติ เป็นแบบ ธรรมดามาก